สวัสดีค่ะวันนี้มาร้องเพลงเจ้านกน้อย เพลงในกีฬาสีกันนะคะ เสียวเหนียวเกอเพลงเจ้านกน้อย เดี๋ยวจะร้องให้อ่านให้ฟังนะคะ แล้วก็ร้องไปให้ฟังนิดๆหน่อยๆนะเสียวเสียวเหนียวไฟเสี่ยงช่างชี่เทียนคง เจ้านกน้อยคอยบินสู่เวหาเสียวเสียวเหนียวไฟเสี่ยงช่างชี่เทียนคง เจ้าทลาเล่นลมชมฤดี你心希望些风中玩耍บินบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอยเฟยเฟยเสียเสียเตอใจ风中飞飘玩耍บินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอยใจ风中飞飘飞เสียเตอ玩耍อืม เพลงเจ้านกน้อยค่ะอ่ะทีนี้จะอ่านให้ฟังใหม่นะคะ แบบภาษาจีนทีละคำนะเสียวเสียวเหนียวไฟเสี่ยงช่างชี่เทียนคง เจ้านกน้อยคล้อยบินสู่หาก็คือคำว่าเสี่ยวก็สะกดพินยินว่า X I A O เสียงสามเนอะ แล้วตรงนี้ก็เขียนเหมือนกันใช่ไหม X I A O เสียงสามแต่เราเวลาเราอ่าน X I A O เสียงสามอ่านว่าเสี่ยว แต่ว่าพอมันมาติดกันเราก็จะอ่านว่าเสียวเสี่ยวนะแต่ทีนี้คำว่าเหนียวอ่านว่าสะกดว่า N I A O เสียงสาม อ่านว่าเหนียวแต่ทีนี้พออ่านรวมกันเราต้องอ่านว่าเสียวเสียวเหนียว อืมแล้วก็เฟย F E I เสียงหนึ่งเฟย เสี่ยง X I N G เสียงสี่เสี่ยงช่าง S H A N G เสียงสี่ช่างชี่ Q U เสียงสี่ เทียนคงก็ T I A N เสียงหนึ่ง K O N G เสียงหนึ่ง เสียวเสียวเหนียวเฟยเสี่ยงช่างชี่เทียนคง เจ้านกน้อยคล้อยบินสู่เวหา เจ้าถลาเล่นลมชมฤดีเจ้าถลาเล่นลมชมฤดี你心希望些风中玩耍คำว่าหนีก็ x อ่าน หนีก็คือสะกดพินยินว่า n i เสียงสามเนอะหนีแปลว่าเธอหรือในที่นี้เราจะใช้คำว่าเจ้าเจ้าถลาเล่นลมนะ ซินซีก็คือสะกดว่า x i n เสียงหนึ่ง x i เสียงหนึ่ง อ่านว่าซินซี ซินซีในที่นี้ตรงคือความหมายตรงนี้ตรงที่ว่าชมฤดีเนี่ยกำลังแบบ แบบชื่นชมอย่างมีความสุข สบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะอืมแล้วก็หวัง เสีย หวังนี่ก็คือแบบ บินถลาขึ้นไปอย่างเงี้ย กำลังแบบว่า กำลังทำท่าจะทำถลาขึ้นไปนะหวังเสีย หวังก็คือสะกดว่า W A N G เสียงสาม เสียก็ X I E เสียงสองหวังเสีย เฟิงจง F E N G เสียงหนึ่ง Z H O N G เสียงหนึ่งเฟิงจง หวานสัว W A N เสียงสอง S H U A เสียงสามอ่านว่าหวานสัว เฟย บินบินทะละทะละเล่นลมบินล่องบินลอย 飞飞斜斜的在风中飞飘玩耍飞พินอินว่า F E I เสียงหนึ่งเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็บอกไปแล้ว ตรงนี้ก็คืออะไรเอ่ย เต D E เสียงไม่มีเสียง เฟยเฟยเสียเสียเจ เฟยเฟยเสียเสียเต风中的在风中飞飘玩耍在ก็คือ Z A I เสียงสี่ 风中ก็บอกไปแล้วเฟยเพียวก็คือ F E I เสียงหนึ่ง P I A O เสียงหนึ่งเฟยเพียวบินล่องบินลอยนะ แล้วก็หวานสัวก็แปลว่าเล่นที่บอกไปแล้วตรงนี้เนาะ บินทะละทะละเล่นลมบินล่องบินลอย在风中飞飘飞斜的玩耍โอเคค่ะ ร้องเพลงแล้วก็จะจบคลิปบ๊ายบายกันเลยนะคะ小小鸟飞翔上去天空，你心希望斜风中玩耍，飞飞斜斜的在风中，风中飞飘玩耍，在风中飞飘飞斜的玩耍จบแล้ว ก็คือเจ้านกน้อยคอยบินสู่แพ้เจ้าทะลาเล่นลมชมฤดี บินบินทะลาทะลาเล่นลมบินหลอกบินลอย บินทะลาทะลาเล่นลมบินหลอกบินลอย จบแล้ว ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ